ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านและก็สวัสดีคุณพ่อทุกท่านนะครับผมก่อนอื่นเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำด้วยครับผม มา สำหรับคลิปกะคลิปนี้กะ <coughs> เอาเพนียดค้อนบนมาให้อาจารย์รับชมเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ ว่างอยู่ใบหนึ่งครับผม ว่างใบใบนี้ครับใบนี้มีเจ้าของแล้วครับผมจะเข้าไปส่งให้เพิ่น อ่า ครับ นี่ก็ขึ้นขึ้นขั้นฝาดให้เบิ่งนะครับก็ ประมาณนี้เนาะครับผม เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆเอาใบนี้ก่อนละกันนะครับ รายละเอียดก็คล้ายๆกันนั่นนะครับแต่ละใบ นี่ ข้างในก็เป็นค้อนเครือเกี่ยวนะครับผมอาจารย์ข้างใน ข้างนอกก็มีเกี่ยวนิดๆหน่อยๆไป สำหรับสายธรรมชาติเนาะครับเก็บเชลยเร็วนะครับผมว่า บางตัวนี่มาขันแบบว่าแป๊บๆถ้านกต่อสิอันนี้เนี่ยจักหน่อยเนาะมาขันแป๊บๆมันก็ถืก แล้ว อ่า บางมันก็ขึ้นอยู่กับนกนำนะแต่ช่วงนี้นก นกบ่ค่อยหาวมันได้เลยครับอาจารย์ บ่ฮู้ว่าทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะครับแต่ว่าแถวผมนี่โอ้โห ตั้งแต่ฝนตกมานี่ เงียบแบบเงียบแฮงเลยครับแบบ บ่ได้ฮอดยินเสียงนกขันโอ้ เดี๋ยวจะเอามาเบิ่งใกล้ๆ อันนี้ก็การโคดสปริงของผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสปริงลวดสปริงตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก มิลนะครับขั้นฝาดเป็นสามมิลครับผม อ่า สัดส่วนของกระโจมก็ ตูดมันก็ยี่สิบเจ็ดครับผมตรงกลางก็ ยี่สิบเก้า สามสิบความสูงก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามครับ ประมาณนี้เนาะครับ ภาพรวมมันจะ หอดรวมขั้นฝาดรวม ค้อนรวมหยังมันจะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับมันจะเอาลงปุ๊บมันจะเต็มกล่องพอดีเลยนะครับอาจารย์ อ่า ใบนี้คือกันครับ ค้อนค้อนคือจังตัวนี้นี่อยากหาอยากยากในจักหน่อยน่าจะมีอันเดียวเท่านี้นะครับ ค้อนมันเป็นแบบว่าอ่ะเดี๋ยวจะเห็นตรง เนี่ย ผมว่าจะเห็นบ่ มันสิเป็น มองงอมองงอแต่ว่ามันตรงอยู่นะครับแต่ว่ามันสิเป็นลวดลายของไม้ธรรมชาติเนาะครับผม อ่า ครับ รูปร่างหน้าตามัน ประตูกับ ประตูข้างคือเก่าเหรอครับอาจารย์ ประตูข้างมากล่องคือโฟกัสอยู่มาอ่าประตูข้าง ก็เป็น มีแนวล็อกให้คือเก่าครับ อ่าก็เอาไว้ประมาณนี้แหละเอ้ยเดี๋ยวจะลั่นให้เบิ่ง ต้องเอาลงข้างล่าง จังสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลั่นให้เบิ่งครับเดี๋ยวผมจะเอาลงข้างล่าง ครับ <coughs> ครับผม หลังจากลงมาแล้วก็จะลั่นให้อาจารย์เบิ่งเลยนะครับขั้นฝาดมัน เห็นบ่น้องอ่ะกับประมาณนี้ครับถือว่าใช้ได้อาจารย์ถือว่าเร็วอยู่นะผมว่า อ่ากับใบนี้นะครับผมจะลั่นให้เบิ่งเลยนะครับ โอ้ยเอาออกมาทันสองเทื่อละใบนี้ อ่ะกับประมาณนี้นะครับผมอาจารย์ ที่ว่าใช้ได้อยู่ดอกนะครับผม อ่าสำหรับผู้ใดสนใจกันท่องโซมาครับสอบถามได้นะครับผมอาจารย์ แบบโอนก็อยู่ที่เหมือนเดิมครับอาจารย์สิบใบแดงรวมส่งให้ครับผม แบบปลายทางก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งด่วนอย่างเดียวนะครับปลายทาง อ่าประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ